สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะผมนะ ตอนนี้เราอยู่ในเกม onmyoji arena นะผมใน part ที่ 97 กันแล้วนะครับสำหรับใน part นี้นะครับผมนะ ตัวละครที่เพื่อนๆแนะนำให้มาเล่นนะครับผมนะ ก็เป็นตัวละคร ADC นะครับผมนะ ตำแหน่ง Carry นั่นเองนะฮะ ตัวละครตัวนั้นก็คือน้องกระรอกโคมัตสึมารุนั่นเองนะครับผมนะนี้นะนี่ฮะน้องกระรอกนะฮะน้องกระรอกน่ารักมากกระรอกหรือเปล่าวะไม่รู้อะ <laughs> ไม่รู้ว่าเป็นกระรอกหรือเปล่านี่แต่รู้แค่ว่าน้องน่ารักมากนะครับอันนี้ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นตัวละครตัวนี้กันนะครับนะซึ่งเดี๋ยวเราไปเล่นในโหมด rank ไหมไปเล่นในโหมด rank ก็ได้นะฮะเพราะว่าไม่ได้เข้าไปเล่น rank นานแล้วอย่าเรียกว่าไม่ค่อยได้เข้าไปเล่น <laughs> ไม่ได้กลับมาเล่นเลยดีกว่าเกมนี้นะฮะ ตอนนี้ผมอยู่ในช่วงโหมดแบนอยู่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ไม่รู้เลยฮะอันเนี้ยแต่คงไม่มีใครแบนน้องกระรอกหรอกนะฮะมาแล้วนะฮะสำหรับห้องของเราขอไม่เจอตึงนะยังแบนอยู่นี่หว่านะฮะแบนตัวอีอย่างเดียโอนิกิริไป <laughs> ไม่ชอบคนเล่นเป็นอ่ะถ้าคนเล่นเป็นถ้าคนเล่นโอนิกิริเป็นคือมันแบบมันเก่งมากเลยมันเปี้ยงป้างมากเลยนะฮะเราขอเลือกก่อนได้ไหมเพื่อน เดี๋ยวน้องกระรอกไปไหนวะขอช่วยเหลือหน่อยเพื่อน หยิบมา <laughs> เฮ้ยเป็น pick แรกว่ะอย่างน้อยก็ได้เล่นนะฮะจริงๆเป็น pick แรกก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่านะอย่างน้อยมันก็การันตีว่าแบบว่าเราจะไม่โดนแย่งตำแหน่งเว้ยแล้วเลน carry เป็นมิเคสึครับอันนี้ได้อยู่ปะวะเดี๋ยวผมขอเอาร่างน้องกระรอกหนุ่มน้อยหมวกแดงมาแล้วกันนะอันนี้เพิ่มความดุร้ายอันนี้ <laughs> นี่น้องร่างนี้อย่างดุร้ายอันนี้น่ากลัวไหมคุณผู้ชมน่ากลัวไหมผมว่าน่ากลัวนะน่ากลัวอยู่นะ <laughs> อย่างแบ๊วเลยลูกตัว top lane เป็นน้องฝานสื่อนะครับผมนะนี้ชื่ออย่างเป็นทางการน้องชื่ออะไรวะจำไม่ได้แล้วมิชิเงะมิชิเงะใช่ป่ะมิชิเงะใช่ป่ะนี่เราก็จำได้ในความจำเราก็ดีอยู่เดี๋ยวก่อนนะใช่ปะเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ไปหาดูแล้วมันไม่ใช่ชื่อนี้นะเขินอีกโอ้ยแล้วเลนป่าเป็นน้องโมบ้าครับอันนี้ว้าวอุ้ยดุร้ายไม่เบานะทีมเราโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะโยโตฮิเมะเหรอผมไม่ค่อยได้หยิบ carry มาเล่นด้วยนะฮะอันเนี้ย การเอามุชิชิมาเล่นคู่กับเรานี่คือแบบแอบเล่นยากนิดนึงอันนี้นะฮะเดี๋ยวก่อนนะเราเล่น rank ไป13ครั้งเหรอตัวนี้นะฮะอัตราชนะ 46% ทำไมน้อยจังอะโอ้แอบเขินนะเนี่ยอันเนี้ยไม่ต้องมีบอกก็ได้นะบางทีอะ <laughs> อันนี้คืออะไรมันเนี่ยตั้งค่าทั้งหมดทำไมมันมีขึ้นให้เราตั้งค่าทั้งหมดวะเราก็ตั้งมาแล้วไม่ใช่เหรอเราก็เลือก set rune มาแล้วไม่ใช่เหรอโอ้โหทามาโมโนเมะเดี๋ยวแสดงว่าตัว support เขาเป็นตัวเวทเหรอโอ้โหชิบหายแล้ว <laughs> ในขณะที่ support เขาเป็นตัวเวทแต่ support เราเป็นน้องมูชิชิอ่ะมันเป็นตัวละครที่แบบว่ามันจะเกาะ carry ครับอันนี้เป็นปรสิต <laughs> เรียกซะน่าเกลียดเลยเนี่ยแต่มันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆอ่ะมันเกาะไม่ได้หมายถึงว่าน้องเขาเป็นปรสิตนะแต่หมายถึงว่าแบบน้องเขาจะแบบจะเกาะตัวเราอ่ะซึ่งถ้าจะให้พูดแล้วก็คือเป้าหมายของฝั่งตรงข้ามอ่ะเขาก็จะเน้นกระทืบเราแค่คนเดียวไงคุณผู้ชมเข้าใจป่ะแล้วประเด็นคือโคมัตสึมารุอ่ะมันมี skill ที่มันแบบว่าเขาเรียกไงนะสามารถพุ่งไปหาเพื่อนได้ใช่ป่ะแล้วหยิบน้องมูชิชิมาแล้วกูจะพุ่งไปหาใครละเนี่ยทีเนี้ยที่เหลือก็ต้องขึ้นอยู่กับฝีมือในการเล่นแล้วอันนี้นะฮะหมายถึงฝีมือเราเนี่ยอันเนี้ยแม่งโอ้โหไม่ค่อยได้เล่นไม่ค่อยได้กลับมาเล่นแล้วอันเนี้ยเนี่ยมาถึงปุ๊บก็เกาะกูแล้วอันเนี้ย รวมตัวเพื่อน attack โอ้โหแล้วตัวโอ้โห <laughs> แล้วตัว support เป็นทาโมโมะโอ้โห แม่งโอ้ชีวิต ไปมูชิชิไปลูกไปบินจะบินไปไหนลูกเออบินบินพี่ส่งได้แค่นั้นนะอันเนี้ยไม่เอาไกลกว่านี้แล้วนะอันเนี้ยเออ <laughs> ถ้าไกลกว่านี้มันออกจะเสี่ยงไปนิดนึงอ่ะอุ้ยอุ้ยน้องมูชิชิกลับมาลูกกลับมากลับมาเออตัวน้องค่อนข้างบางนะคะอันเนี้ย โอ้ยแล้ว skill เหมือน skill มูชิชิมันเปลี่ยนหรือเปล่าอันนี้นะฮะเออมันไม่ได้แบบบินถลาแล่นลมฉกแล้วอันเนี้ยเออมันแบบเขาเรียกไงนะมันหมุนหมุนอะแล้วเดี๋ยวก่อนนะไอ้ stat ข้างล่างนี่มันคืออะไรวะเนี่ยผมก็ไม่ได้เล่นน้องกระรอกนานแล้วเนี้ยคืออะไรวะ โอ้โอ้ยเจ็บโอ้ <laughs> โดนกดฮะอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรวะเนี่ยกูทำอะไรเนี่ยอ๋ออัปเกรดการโจมตี อ๋ออัปเกรดแล้วมันกดเปิดปิดได้เหรอเนี้ยอ๋อมันจะเปลี่ยนไปเยอะนะอันเนี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนน้องโคมัตสึมารุเนี่ยคือตอนที่กด skill หนึ่งแล้วคือแบบมันจะปา skill ไปเรื่อยๆนะฮะแต่ว่ามันจะมีจำกัดเวลา เออเคลียร์เคลียร์ก่อนเคลียร์เคลียร์ wave เคลียร์ wave เคลียร์ wave แบบยากลำบากนิดนึงอันนี้ <laughs> อัพ skill 3ไปก่อนละกันถึงจริงๆจะไม่ต้องอัพก็ได้ก็เถอะเฮ้ยหรือมันสไลด์ได้อ๋อมันสไลด์ได้มันสไลด์กับพื้นได้อันเนี้ยแล้วก็วางระเบิดทิ้งไว้ด้วยอ๋อโอเคโอเคเหมือน skill จะมีการเปลี่ยนแปลงนะฮะอันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นไม่แย่ไม่แย่อันเนี้ยอัพไปก็ถือว่าไม่แย่นะฮะโมบ้ามาปะไม่มาว่ะเหมือนโมบ้าเขาจะไปกลางนะฮะอันนี้เพราะว่าตัวป่าฝั่งนู้นเขาอยู่กลางนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะผมจะต้องวาง skill ไปเรื่อยๆนะฮะอันเนี้ยเออถ้าเกิดว่า skill 2 cooldown มาก็คือวางดักไว้เลยนะฮะเนี้ยให้มันเคลียร์คงเคลียร์ creep ไปว่าไปนะฮะเนี้ย โอ้ยโอ้ยลำบากลำบากเทะลำบากเทะอันนี้ <laughs> ลำบากโอ้โหลำบากมากเฮ้ยแต่น้องมูชิชิก็ไม่ได้เล่นไม่ดีหรอกนะอันเนี้ยแต่ก็คือแบบนะฝั่งนู้นเขาดัน pick ฮีโร่ที่แบบเป็นตัวเวทมาด้วยไงเนี้ยเออนะฮะมันก็เลยโดนกดดันนิดนึงนะฮะอันนี้ผมไม่ได้จะโทษน้องมูชิชินะแต่ก็คือแบบมันสถานการณ์มันเป็นอย่างเงี้ยอย่าพอพอหยุดหยุดหยุด stop stop อย่าอย่านะมึงโดน slow แม่งเอ้ยโดน slow แล้วก็โดน stun ด้วย oh my god เดี๋ยวผมอัพ skill หนึ่งนำแล้วกันนะฮะในส่วนของการอัปเกรด skill มันก็ถือว่าดีอยู่อะนะฮะกดมันก็ damage มันก็แรงอยู่อะ เออเออปาดมันลูกปาดมันปาดมันเออ เออตีเออ เออ skill เออมาป่ะโมบ้าเพื่อนมาป่ะมาป่ะ เฮ้ยชึบชึบชึบ skill ให้มันโดนเอออย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นทำได้ดี อือหือแม่งเอ้ยเดี๋ยว โอ้โหแม่งไม่ได้ carry เขานะฮะนี้แต่ก็ได้ตัวเวทอยู่นะฮะนี้ไม่เป็นไรได้อยู่ได้อยู่เดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะฮะนี้เพราะว่า mana เราจะหมดเพราะว่าเราจะต้องจำเป็นจะต้องมี mana นะฮะเพราะว่าถ้าเราไม่มี mana เราจะโดนกดเราจะไม่สามารถทำอะไรได้เมื่อกี้เหมือนตัวละครฝั่งนู้นเขาแฟดไปด้วยนะฮะเหมือน carry เขาแฟดด้วยนะฮะโอ้โห carry ฝั่งนู้นเขาตัง2,500ว่ะตังเขานำเรานะฮะเนี้ยไม่แปลกอ่ะผมไม่ได้มีสมาธิลัด creep เลย <laughs> ตอนผมอยู่เลนนี่ผมมีสมาธิแต่การแบบหลบ skill อ่ะเออผมได้แต่หลบ skill อ่ะโอ้โหแล้วมันมี ulti แล้วด้วยโอ้ยโดนกูอีกโดนกูด้วยโดนกูด้วยอันเนี้ยเดี๋ยวมาว่าอุ้ยมาจริงมาจริงเฮ้ยชึบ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  เฮ้ยมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงได้อยู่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 สวยขอได้ไหมสักตัวหนึ่งโอ้โหสวยสุดยอดไปเลยฮะไม่ได้สักตัวเดียวอันนี้แม่งเอ้ย แม่งเอาไป2ตัวเลยเหรอไม่แบ่งให้กันเลยเหรอเพื่อนโอ้โหไม่แบ่งให้กันกินเลย skill ลองนำผมอัพเป็น skill 2นะครับอันนี้นะเป็น skill ปลาลูกท้อไม่ใช่ลูกท้อมันคืออะไรนะเกาลัดอะไรวะ <laughs> อุ้ยเดี๋ยววาย <laughs> อะไรก็ไม่รู้หลบก่อน โอ้โหโดนโดนแค่ถักๆนะน่าเจ็บชิบหาย ตัวขี้โกงอุ้ยตอนท้ายเกมผมว่ามันโดนมันจวบจ้าบแน่เลยอะ เดี๋ยวโอ้มาโมมิจิมาด้วย มากันให้หมดมากันให้หมดมากันให้หมด อุ้ยเกือบไปแล้วเกือบกิ้งไปโดน <laughs> ช่วยด้วยฮะไม่ไหวแล้ว <laughs> ไม่ไหวเลย โอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว <laughs> มันจะเยอะแยะไปแล้วนะอันนี้ โอ้โหมันแม่นแถววะ โอ้โหกูเบี่ยงมาทางนี้แล้วมึงยังจะโดนอีกแม่ง อะไรของมึงเนี่ยกูเบี่ยงมาขวาแม่งเลยคือผมจะกลับแล้วว่าผมไม่มีมานานแล้วมานานน้อยแล้ว โอ้โหรู้ดี โอ้โหกูสายหยุดอยู่นิ่งๆเดี๋ยวโอ้ย <laughs> อย่านะโมมิจิอย่านะยานตีมานะ น้องผีเสื้อไปช่วยอันนี้แล้วไปช่วยโมบ้าแล้วแต่เอาจริงๆไปช่วยโมบ้าก็ดีเหมือนกันนะเพราะว่า เขาสามารถฆ่าได้ไงนะฮะแต่ในกรณีของเราคือแบบเราไม่สามารถจริงๆ อุ้ยรอเราด้วยเราอยากไปด้วย ขอได้ไหมเอ้ย <laughs> มาลาดแบบชิวๆยังไงดีวะ เว้ยแต่โมบ้าเขาได้นะโมบ้าเขาเล่นดีว่ะ 4-0 นะครับ อ่ะแค่เคลียร์ creep เคลียร์เลนอย่างเดียวก็พอนะฮะเนี้ยเพราะว่าถ้าเราลึกไปกว่านี้คือแบบเราอาจจะโดนดักคือตอนนี้ไม่รู้เลยว่าเราจะต้องไปทำอะไรอ่ะเดี๋ยวผมขอเอา creep ก่อนแล้วกันนะฮะเพราะว่าเราเป็น carry เราจะต้องมีตังค์ระดับหนึ่งแล้วแถมตอนต้นเราโดนกดด้วยอันนี้ไปช่วยทันปะวะ ไปช่วยทันปะวะ นี่ โอเคไม่ได้อีกแล้วแม่งเอ้ยโอ้ยเสียใจมันจะไม่ได้ตลอดไปเลยหรือยังไงกันวะ นี่โบะโบะโบะโอ้ยเชี่ย เฮ้ยอย่าเดี๋ยว เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นหนุ่มใจเย็นใจเย็นพี่ผี นี่แน่ได้ไหมได้ไหมต้องของเราแล้วล่ะสวยได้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 อยู่โมบ้าจะเอาอันนี้เลยเหรอจะเอาโรจิเลยเหรอได้เหรอโมบ้าคิดว่าได้ก็เอานะฮะเนี้ยเราไม่ขัดป่าอยู่แล้ว โอ้ยสวยได้ได้ได้โอ้โหได้โอริจิตั้งแต่12นาทีนะฮะเนี้ยได้อยู่เอาเรื่องอยู่ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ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  ตายทำไมมันไม่ใช่ damage กูวะนะแป๊บหนึ่งนะ <laughs> เดี๋ยวในขณะที่ผมแบบตีจึ๊บจึ๊บจึ๊บตั้งนานโมบ้าแว้นมาโฉบทีเดียวหายเลยอ่ะโอ้อะไรวะน่ะทำไมโมบ้ามันแรงกันนะอุ้ยของ3ชิ้นแล้วนี่หว่านะฮะในขณะที่เราเพิ่งขึ้นชิ้นที่2อุ้ยเพื่อนมาดันเลนล่างช่วยเราหน่อยนะเนี้ยเราไม่สามารถดันขึ้นได้ขออภัยอันเนี้ยโอเคได้บ้านแล้วได้ป้อมแล้วอย่างน้อยเลนล่างก็ไม่น่าเกลียดละมั้ง เฮ้ยเอาป่ะเพื่อนเอาป่ะ เฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยช่วยหน่อย ทำไมไม่เห็นมีใครมา ทำไมมาช้าจังอ๋อโมบ้ากำลัง ulti อยู่แน่เลยโอ้โหเสียดายอ่ะคือเอาจริงๆอ่ะบวกสู้กันตรงๆอ่ะผมก็รู้แล้วแหละว่าผมสู้มิเคสึไม่ได้นะฮะแถมอีกอย่างหนึ่งตังเขานำด้วยอันเนี้ย <laughs> ตังเขานำต้องโอ้โห1,200นะฮะเนี้ยคือรู้อยู่แล้วแหละว่าน่าจะสู้ไม่ได้อะแต่ก็คือแบบ <laughs> นึกว่าทีมจะมาเติมทันไงแล้วเมื่อกี้ผมก็สไลด์ออกไม่ทันด้วยนะฮะโดน stun ก่อนส่วนหนึ่งก็เราพลาดเองแหละอันเนี้ยไม่เป็นไร พี่หมูได้ปะ เอ้าทำไมผมสไลด์อยู่กับที่เอ๊ะเดี๋ยวเมื่อกี้มันแหลกเหรอมันกระตุกหรืออะไรวะทำไมมันสไลด์อยู่กับที่ งง โอ้โหวิ่งไม่ทันอ่ะ อุ้ยโอ้โหวิ่งไม่ทันไม่พอแม่ง damage skill เราแม่งก็ไม่ถึงด้วยนะเนี่ยนะตอนนี้ผมตีเบามากเลยอ่ะทำไมผมตีเบางั้นวะตอนนี้ฝั่งตรงข้ามเขาหายหมดเลยว่ะน่ากลัวจะบิงไม่รู้เลยว่าเขากำลังวางแผนที่จะทำอะไรกัน <laughs> แต่ตอนนี้เขาแยกกันดันอยู่นะเราอุ้ยไม่ได้แยกนะเดี๋ยวก่อนนะโยโตฮิเมะอยู่บนนะครับอันเนี้ยเขาซุ่มอยู่นะ เว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโยโตฮิเมะมันมาหาเราตั้งแต่เมื่อไหร่วะเมื่อกี้แค่เดินมาก็ตายแล้วอะไรวะแล้วแม่งยังไม่ทันได้ทำอะไรบุ๊บบ้าบุ๊บบ้ากูตายแล้ว <laughs> ตดยังไม่ทันมีกลิ่นเลยแม่งเอ้ยตายซะแล้ว น้องโมบ้าจะเอาอะไรน้องโมบ้าจะเอาสิงโตเหรอ ไว้ได้เราได้นะฮะ ไว้เดี๋ยวเรากดขึ้นอะไรไป <laughs> เราขึ้นอะไรไปอ่ะแป๊บนึงนะออกยังไงอ่ะออกไงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกูมั่ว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 จัดเลยเดี๋ยวอะไรวะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเมื่อกี้กดมั่วมากเลยอ่ะ โอ้ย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 ขอโทษขอโทษขอโทษโอ้ยโอ้ยโอ้ยอ่ะโอ้ย กูมาขายขำชัดๆเลยตาเนี้ยแม่งตานี้เอากูมาทำไมเนี่ยเขาตั้งใจเล่นกันกูทำอะไรเนี่ยเล็งตัวละครก็ไม่ถูกกดอะไรก็ไม่ทัน <laughs> ชีวิตไอตัวโยโตฮิเมะมันอยู่บนนะเนี่ยเพื่อนโยโตฮิเมะมันจะดันบนว่ะโอ้โหแล้วผมคนเดียวได้ป่าวะตอนที่โยโตฮิเมะมันกด ulti ผมจะต้องเขาเรียกไงนะผมจะต้องกดแฟดอ่ะ นี่นี่จึ๊บจึ๊บ โอเคอุ้ย เพื่อนเพื่อนเพื่อนฮะ โอ้ยทำไมกูกดไม่ไปด้วย จริงๆมันควรจะเป็นของเราอ่ะทำไมวะ <laughs> เมื่อกี้ตอนผมแม่งจะกดตีแล้วมันกดกดหยุดหยุดมันกดกดหยุดหยุดแต่มันคืออะไรวะระยะมันไม่ถึงเหรอหรือยังไงอะโอ้ยแม่งงอนอะงอนตัวเองมากเลยอะเพื่อนเดี๋ยวเราแทงให้อะผัดกันแทงนะอันเนี้ยกูเป็นทุกอย่างแล้วนี่กูเป็นแทงด้วยนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหวล่าสุดจะโดนโอโรจิฉกตายแล้ว อ้า <laughs> เพื่อนเขาตั้งใจเล่นกัน กูไม่ สกอร์แม่งอย่างขี้หมาเลยอะเฮ้ยกดไลค์ให้เราด้วยเหรอเพื่อนขอบคุณครับอันเนี้ย <laughs> อันนี้กดไลค์เพราะว่าสงสารเราใช่ไหมอันเนี้ย แม่งกูคิดแล้วกูขำว่าแม่งเฮ้ยทำไมฟอร์มเล่น carry รอบนี้เรากระจอกอย่างนั้น <laughs> part นี้ก็บันเทิงไปนะฮะนี้ <laughs> อาจจะทำให้คุณผู้ชมผิดหวังนะครับวันนี้ต้องขออภัยด้วย <laughs> มันไม่ได้มาเล่นนานไงมันแบบมันหลายๆอย่างมันแบบมันโลกอะมันโลกอะเข้าใจป่ะมันไม่ได้มาเล่นนานนะฮะเนี้ยมันก็ต้องมีกันบ้างใช่ไหมอันเนี้ยไม่รู้จะแถยังไงแล้วเนี่ยไปให้สุดเลยแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลโดยรวมของตัวละครตัวนี้กันนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านของ skin กันก่อนละกันนะผมนี่ก็เป็น skin ร่างแรกของน้องเขานะครับผมนะอันนี้ก็เป็น skin ร่างย้อมสีนะครับอันนี้เป็น skin ร่าง EVO นะครับ EVO น่ารักนะEVO น่ารักอันนี้ก็เป็น skin ร่าง rare นะครับผมนะเป็นน้องสตรอเบอรี่อันนี้เป็น skin ร่าง epic นะฮะหนูน้อยหมวกแดงอันนี้ <laughs> อย่างน่ารักกับร่างเนี้ยอันนี้เป็นร่าง Battle Pass นะครับผมอันนี้เป็นร่างเอ็นร่าง rare นะครับอันนี้ผมไม่รู้ว่าผมได้มายังไงนะไม่แน่ใจอันนี้เป็นร่างคอลเลกชันนะผมนะเป็นย้อมสีของ skin หนูน้อยหมวกแดงอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้เป็น skin ร่างสุกนิรันดร์นะครับอันนี้อุ้ยหางน้องเป็นอะไรอ่ะเอาไม่ใช่หางนี่หว่ามันเป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันคือร่างอะไรลูก <laughs> มันคืออะไรลูกเอ้ยแต่น้องน่ารักมากเลยว่าร่างเนี้ยหน้าตาอย่างง่วงเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเล่นอะไรกับตัวละครตัวนี้ได้บ้างนะครับผมนะ
森の人気者小松丸は私のことだよ。ほら、私の松ぼっくり取らないで。隠れなきゃ隠れなきゃ。ああ。これは世界一あったかい布団なんだよ。
เดี๋ยวเรามาดู MVP ของตัวละครตัวนี้กันนะครับ เดี๋ยวเรามาอ่านประวัติของตัวละครตัวนี้กันบ้างนะนี่มันอะไรกันวะเนี่ย <laughs> ทำไมหนังสือตัวหนังสือมันเว้นวรรคอย่างนั้นนะมันอ่านยากนะเนี่ยรู้ไหม แต่ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับอันนี้เดี๋ยวเรามาอ่านกันเลยนะผมสำหรับประวัติของตัวละครน้องกระรอกนะครับ พระเจ้ามีมนุษย์เข้ามาอีกแล้วอะมนุษย์อย่างพวกเธอนี่ช่างแปลกเหลือเกินนะบอกแล้วนี่ว่าที่นี่น่ะเป็นป่าที่อันตรายมากอย่าเข้ามาใกล้นะแต่ก็ยังเข้ามาในพื้นที่ของเราใช่แล้วถึงแม้ว่าที่นี่น่ะเป็นที่ที่เงียบสงบแต่จริงๆแล้วน่ะเป็นสถานที่ที่อันตรายมากเลยนะเพราะมีหมอน่ากลัวอยู่ที่นี่ยังไงล่ะแต่ก็ยังมีมนุษย์ที่นับถือเขาเป็นเทพเจ้าแถมข้ามอันตรายมาเพื่อขอพรกับหมอนั่นอีกสุดท้ายกลับเสียชีวิตไป มนุษย์นี่คิดอะไรอยู่กันนะ มนุษย์ที่ขอพรกับ monster คิดอะไรกันแน่คำว่าความสุขต้องสร้างจากมือเราเองสิ มันเข้าใจได้ง่ายมากเลยไม่ใช่หรอ การขอความสุขจากคนอื่นเนี่ย มันช่างขี้เกียจเหลือเกินนะ ให้เขาลำบากก็สมควรแล้วอะอะไร เธออยากจะเจอเขาเหรอ แต่พอเจอแล้วก็อาจจะตายก็ได้นะ ฟังฉันเถอะ อย่าเข้าไปลึกกว่านี้เลย รีบกลับบ้านเถอะ ที่บ้านน่ะยังมีครอบครัวและเพื่อนๆรออยู่นะ เอ๊ะ แต่ถ้าเธอมุ่งมั่นจะเจอหมอนั่นแล้วก็ ฉันก็ไม่สามารถห้ามเธอได้นะ <laughs> ยินดีต้อนรับสู่ป่าของฉันนะมนุษย์ที่แสนโง่ ฮ่า วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่กินอิ่มนะ อ่ะ ล่าสุด <laughs> ทำไมตัวละคร character น่ารักน่ารักมันจะต้องโหดร้ายตลอดเลยวะ <laughs> สรุปก็คือน้องกินคนใช่ไหมตัวละครน่ารักน่ารักในเกมนี้คือแบบตันกะแม่งเพี้ยนหมดเลยอ่ะนะฮะอ่ะก็ขอจบไปก่อนละกันนะครับกับเกม onmyoji arena นะผมใน part ที่ 96 นี้นะครับผมอ่ะสำหรับตัวละครตัวต่อไปนะผมนะเดี๋ยวผมจะทิ้งเงาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับผมนะให้เพื่อนๆเข้ามา วิเคราะห์เงานะครับแล้วก็ทายเล่นกันได้นะผมอันนี้อ่ะยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะที่เข้ามารับชมกันจนจบนะครับผมนะแล้วก็ต้องขอบคุณนะคนที่เข้ามากดไลค์พูดคุยคอมเมนต์กันนะครับผมนะอันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะฮะที่เข้ามามีส่วนร่วมในช่องของเรานะครับอันนี้ไว้เจอกันใหม่นะโอกาสหน้าคลิปหน้าเกมหน้านะผมว่าจะเป็นเกมแล้วผมตอนนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม
走り出すの大好き。お友達と一緒に登校するの。余ってた新しいクラスでお祭り騒ぎ。